รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 ประจำปีงบประมาณ 2569 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกร.ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง นำโดยนางนันทพัฒน์ นันทเสน ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง และนางสาวแพรพยมกาวิน ตำแหน่งครู นิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ของครูศูนย์การเรียนรู้ และเรื่องการขับเคลื่อนภารกิจศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล การเรียนรู้ตลอดชีวิต สกร.ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง จัดกิจกรรมการเรียนรู้เทิดพระเกียรติ สกร.รวมพลังเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดกิจกรรมการทำโบริบบิ้นแสดงความอาลัย เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมแสดงออกถึงความรัก ความอาลัย และร่วมน้อมรำลึกถึงพระองค์ ในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งทั้ง 5 ตำบล ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านโฮ่ง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เพื่อเผยแพร่ความรู้ในวันสำคัญต่างๆ ผ่านช่องทางเพจห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านโฮ่ง และบรรณารักษ์ดำเนินจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ตลาดนัดพระเครื่อง โดยจัดกิจกรรมประดิษฐ์ริบบิ้นไว้อาลัยให้กับประชาชนสำหรับกัดเสื้อเพื่อถวายความอาลัยแด่พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีกิจกรรมลงนามถวายความอาลัย กิจกรรมหนังสือเล่มโปรด ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านโฮ่ง วันที่ 15 พฤศจิกายน บรรณารักษ์จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ จัดกิจกรรมหยดความรู้ปรุงกันยุง กิจกรรมล่าขุมทรัพย์ความรู้ให้กับประชาชนที่สนใจ ณ สวนบรรพกาลอำเภอบ้านโฮ่ง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สกร.ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง ร่วมกิจกรรมมหกรรมอาชีพ Sweet Heritage ขนมไทยโบราณของหวานคนเมืองหละปูน ได้นำขนมเกลือเข้าร่วมจัดแสดงและสาธิตการทำขนม เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้านอาชีพ การสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ให้ประชาชน สามารถต่อยอดทักษะอาชีพได้อย่างยั่งยืน ด้านการส่งเสริมการมีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน วันที่ 4 พฤศจิกายน นางนันทพัฒน์ นันทเสน ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผอ.สกร.ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ครั้งที่ 11 ณ ห้องประชุมเวียงการ วิทยาลัยการอาชีพอำเภอบ้านโฮ่ง วันที่ 18 พฤศจิกายน คณะบุคลากรสกร.ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนโครงการ ส่งเสริมหน้าที่พลเมืองที่ดีและประชาธิปไตย ในสังคมไทย จัดโดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ผ่านระบบออนไลน์ Microsoft Teams ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง วันที่ 25 พฤศจิกายน สกร.ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันคล้ายสวรรคตครบรอบ 100 ปี และพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และร่วมพิธีวางพุ่มดอกไม้ ถวายสักการะสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ณ หอประชุมอำเภอบ้านโฮ่ง วันที่ 25 พฤศจิกายน จัดกิจกรรม งานศตวรรษามหาธีรราชานุสรณ์ครบรอบ 100 ปี เนื่องในวันคล้ายสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ พัฒนาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง ณ สกร.ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง วันที่ 26 พฤศจิกายน เข้าร่วมรับฟังการประชุมเครดิตแบงก์ฟอรัม ครั้งที่ 4 หัวข้อ การจัดทำฐานข้อมูลการศึกษา และการฝึกอบรมของจังหวัด เพื่อเทียบโอนและสะสมในระบบธนาคารหน่วยกิต ผ่านช่องทาง Facebook Live ณ สกร.ระดับอำเภอบ้านโฮ่ง และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล